อันนี้ที่เห็นเป็นน้ำขาวๆนี่คือแป้งนะคะ อันนี้ลูกค้าใช้แป้งในห้องค่อนข้างเยอะ ถึงขนาดช่างเดินเข้ามานี่พื้นห้องมีแต่แป้ง อันนี้เป็นแอร์อามิน่านะคะถาดน้ำทิ้งถอดออกไม่ได้ เป็นถาดน้ำทิ้งหล่อติด body ไว้